ในวันนี้นะฮะเราก็จะมาเล่นเจอรี่ JR จริงๆอะเมื่อกี้เล่นสีดำแม่งติดขาดโอ้ดูดิ ให้ตายเถอะแต่บรรยากาศตอนนี้โคตรดีแต่สายมันโคตรเหนียวเนี่ย20 ปอนด์ล็อกแทบพัง อุ้ยกัด แล้วครับ โอ้โหเยอะแม่งตัวเล็ก อุ้ยกัด อุ้ยกัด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  กัดเพื่อนเฮ้ยแม่งติดไม้ ติดไม้ติดไม้ โอ้ยอยู่ เรียบร้อย เจิมลอกใหม่ เจอรี่พิมพ์ โอ้โห มาแล้วนะครับปากคลองตัวแรก นี่ อยู่หลังต้นไม้เลยครับคือเมื่อกี้ผมตีไปประมาณ2ไม้นะฮะ เรียบร้อยเลยนะครับ กับเจอรี่พิมพ์สีส้มเราได้เจิมลอกใหม่ด้วยนะครับ โอ้โหคัน UL แม่งโคตรมันคือคันนี้โคตรเหนียวเพื่อนๆผมตกมาหลายคลิปแล้วครับได้ปลาตัวใหญ่มาก็หลายตัวแล้วนะ นี่ ไปเดี๋ยวทำการปลดแล้วก็หาต่อนะฮะคือผมน่าจะตกแต่ช่วงเช้าเลยนะครับสายๆแดดมันร้อนเพื่อน คืนตกไม่ไหวแล้ว เก็บตัวนี้กลับบ้านนะฮะ ขี้เหนียวขี้เหนียวช่วงนี้ขี้เหนียว อุ้ย อยู่ไหมอยู่ไหม ไม่อยู่ไม่อยู่ โอ้ได้กลางนะเฮ้ยมีตัวดันมาดัน ดันไหมกันไหม ดันมา โอ้ไปครับเพื่อนๆไม่ยอมกัด พอช้าจัด โอ้กลางน้ำน้ำตื้นจัดเลย เหมือนเรามาไปจนภัยครับเดี๋ยวลอง work ด้วย สวยจ้า ปู เมื่อกี้มันดันมันจะกัดไปไหนวะ โอ้ยกัดกัด <laughs> มาอีกตัวครับดูตัวดิ ชั่นครางเหมือนเดิมนะฮะกับเจอรี่พิมพ์ จะหาเรียมก่อน อุ้ยแต่ฝั่งนี้มันดูเงียบมากเลย เฮ้ยมา กัดแล้วกัดแล้ว เรียบร้อย ทำไมยิ่งตกยิ่งเล็กลงวะดูดิ โอ้ดูท้องดิอ้วนตับเลยตัวเล็กสเปกเซีย ตียังไงก่อน ได้อยู่โรบิน ตีไม่ได้ใช่ไหมไม่เป็นไร <laughs> เฮ้ยเพื่อนๆผมโยนเหยื่อแม่งออกมาเลยอะ ผมตกใจผม ตัวใหญ่ด้วยนะ เฮีย ตีลำบากว่ะ กันไหม ปลามันเยอะนะมันทำไมไม่ค่อยกัดวะ อุ้ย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 เฮียเสียศูนย์
มึงไหวไหม
ไม่ไหวอะ
เฮียตียังไงวะเนี่ย เสียศูนย์วะ เสียศูนย์ โอ้โหเลย ตียังไงก็ฟู่ เฮ้ยผมตีท่านี้ได้อยู่ ไม่การลุกปลาแล้วหายไปไหนวะ เฮ้ยท่านี้ work ว่ะ ผมตีได้ทุกคน นี่ ตีไปไม่ได้สัตว์
ไม่ไหวอะ
เกือบแล้ว เหมือนอยู่ใต้สะพานกรุงเทพอะครับ เสียงรถแม่งโคตรเยอะเลย เฮ้ยมีปลาเพื่อน เรียบร้อย โอ้โหคันแทบหักนี่ตัวที่สี่เช้านี้โอ้โหโคตรหมาน เอาไงดีวะปล่อยไว้ที่เดิมไหมเฮ้ยเอาไว้คลองใหญ่ โอ้มีซากหมาด้วยนะฮะแต่เราก็จะเข้าไปข้างในนะครับ มีตัวอะไรวะ ขออย่ามีตัวอะไรมานะครับ พี่แม่งเสียวว่ะ น่ากลัวมากเลยว่ะ แต่ตรงท่อเนี่ยน่าโดนเพราะมันเป็นแนวแบบ เขาเรียกว่าอะไรดินแบบ ไม่ได้ชันนะครับ ดินราบๆอะครับ นั่นแหละโรบิน เรียบร้อยครับเรียบร้อย เรียบร้อยเพื่อนๆอุ้ยขาด แม่งใหญ่ เอ้าไม่ได้ขาดหลุด ใหญ่อะนะ ใครจะกินมะละกอมั้งครับ อุ้ยกัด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 แล้วครับ อุ้ยหลุด ต่อหน้าต่อตาเราไม่กล้างัดอย่างนี้ไงเนี่ย เสาไฟฟ้า โอ้หลุด2ตัวแล้ว เซ็งเลยวะโอเคครับทุกคนเดี๋ยวพอแล้วครับเดี๋ยวกลับบ้านแล้วครับตอนนี้ก็10 โมงแล้วครับวันนี้ก็ได้ประมาณ4ตัวแล้วก็หลุดไปอีก 3-4 ตัวครับ <laughs> โอ้กัดดีมากช่วงเช้าครับแต่ช่วงนี้คือไม่กัดเลย เงียบกริบเหยื่อในวันนี้ที่ใช้ก็จะเป็นเจอรี่พิมพ์นะฮะเนี่ยแล้วอุปกรณ์ที่ใช้ก็ชุดนี้เลยนะฮะ แต่ก็ยังไม่เข้ามือหรอกครับเดี๋ยวเข้ามือก็น่าจะแบบมันหมานะครับ งัดแบบติดทุกตัวอะไรประมาณนี้โอเคครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีปีใหม่ครับผม